หยุดเลยค่ะ เพราะวันนี้คุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ สิ่งไม่ดีที่ผ่านมาทิ้งไปค่ะ มันผ่านแล้วมันจบไปแล้วนะคะ วันนี้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้ได้เริ่มต้น และประสบความสำเร็จด้วยดีตามที่มุ่งหวังไว้ทุกประการเลยนะคะ วันนี้ผู้โชคดีจะเป็นคุณหรือเปล่านะอย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่โค้ชตั้งใจมากๆนะคะ ที่จะนำมาฝากทางหน้าจอแบบนี้ในทุกๆวันค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชีวิตติดขัดมีอุปสรรคมีปัญหานะคะ นี่เป็นโอกาสทองช่วงสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ เข้าไปที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ของโค้ชค่ะ แล้วแจ้งกับแอดมินว่าฝากจุดเทียนระเบิดดวงสำหรับเพื่อนๆที่เข้าลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ไม่ได้เข้าไปที่ CoachPloy29 แล้วแจ้งกับโค้ชโดยตรงเลยนะ ว่าฝากจุดเทียนระเบิดดวงค่ะขจัดอุปสรรคแล้วก็มอบความสำเร็จให้ในทุกๆเรื่องเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะโค้ชบอกเลยว่าฝากจุดได้ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ขอให้เป็นวันของคุณสักทีเพราะว่าเพื่อนๆเขาประสบความสำเร็จกันมามากมายหลายคนแล้วนะคะ เอาล่ะขอให้ดวงปังดังระเบิดทุกคนค่ะ เอาล่ะค่ะ และสุดยอดราศีที่กำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้ได้ชื่นใจกันนะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีกุม ราศีกัน ราศีสิงห์ ราศีกรกฎ และราศี ธนูค่ะ หากว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ใช้ไลกว่าเดิม อย่าลืมกดแชร์ไปค่ะ